อยู่บ้านโนนนี่นะ
ฮะ
บ้านโนนพี่นะ
โอ้อยู่ทางเข้าพี่บ่ะ
แม่นอยู่บ้านโนนนะเขาบ้านโนนพี่ของบ้าน
บ้านโนนจั่งไหนลงไป
มันขึ้นมา มันขึ้นห้วยไฮขึ้นไปแล้วมันสิเป็นบ้านโนนที่เขาเขียน อยู่ทางโนนน่ะบ้านโนน
เอาบ่ได้อยู่ในวังน้ำมอกว่ะ
ไม่วางน้ำมอกกันไปโรงเรียน
โอ้วังวังน้ำมอกไปโรงเรียน
อืมเขาอยู่แถวบ้านโนน
แต่ว่าบ้านบ้านบ้านป้าเมานี่ยังบ่ฮอดวังน้ำมอก
แม่น
โอ้อันอยู่อยู่ก่อนถึงแมันบ่ที่มันเป็นคุ้มโนนเทิง
แม่นก่อนขึ้นห้วยไฮไปหั่นน่ะเขาเอิ้นบ้านโนนน่ะ
ห้วยไฮตรงไหนวะห้วยไฮ
ห้วยไฮก็เข้าไปทางเส้นวังน้ำมอกน่ะไปฮอดห้วยไฮแล้วก็ขึ้นบ้านโนนบ้านโนนแล้วก็เข้าวังน้ำมอกอันตัวก่อนตัว
ห้วยไฮ
หม้องวัดอันนั้นบ่
ในทางเข้าไปทางแยกเข้าไป
ทางทางแยกเข้าไปเล่นบ่
เออห้วยไฮ
อนามัยหั้นหวา
บ่แยกอนามัยนั่นบ่มันมีอนามัยตั้งอยู่หัวมุมมัน
อ๋อ
ปากทางเข้ามันสิมีอนามัย
เอออนามัยตอนนี้
เออกันน่ะปากทางเขาล่ะมันเป็นบ้านห้วยไฮน่ะ
อ๋
โอ้อันบ่ห้วยไฮ
ก่อนน่ะห้วยไฮ
อ
โอ้วะห้วยไฮ
แล้วก็มาบ้านโนนแล้วก็ยังเข้าวังน้ำมอกกันตัว
โอ้บ้านโน้นเป็นบ้านหม่องที่ว่าเราไปจอดอันนั้นไอ้ไอ้ที่มันเป็น
เออหมองที่เขาขึ้นเทิงภูขึ้นไปมันมีอันนั้นขึ้นไปอะนะ
เป็นอันไอ้สำนักงานเขาหั่นน่ะ แล้วมัน
เออ
อ๋อ
มีอัน
นั่นน่ะอยู่แถวนี้ล่ะ
อ๋ออ๋อสำนักงาน วัดอันวัดอิหยังนะ วัด
วัดอิหยังนั่นล่ะอันที่ว่าตัวว่าน่ะวัดถ้ำเกียร์อันทางแยกทางแยกถ้ำเกียร์เข้าไป
เออ วัดธรรมเจียวัดธรรมเจีย
โอ้อยู่อยู่ทางอันเข้าพี่
มาทำอีเกียนี่มันอยู่ห้วยไฮตัว
เออเออแม่นแม่นแม่นหม้องนั้น
ห้วยไฮ ห้วยไฮแล้วก็เข้าไปขึ้นไปหันก็เป็นบ้านโนน
หม้องที่ว่าเราไปเบิ่งหม้องน้ำไหลผ่าที่หั้นเราไปถ่ายรูปเออ
บ้านโนนก็เข้าวังน้ำมอก
เออหม้องหม้องที่เรานั่นน่ะโอ้หม้องที่เราอั่น
เออแล้วจังมาเอาห้าสิบบาทนั่นน่ะ
ไปถ่ายไอ้ ท่อน้ำที่ว่ามันน้ำพังอะน่ะอ๋อผมผมว่าอยู่
เออเออเออ
นั่นแหละห้วยอันนั้นวังน้ำมอกหันมองวังน้ำมอกหันซุ้มมองป้าที่ว่าไปเล่นน้ำตกวังน้ำมอกน่ะมันโรงเรียนตอนไหนอยู่หั่นน่ะ
โรงเรียน อ๋อ แล้วมันมีบ้านหนึ่งเข้าไปที่เดี๋ยวนี้ เป็นบ้านใหญ่เติบบ้านต่อ
เนี่ย นั่นละวังน้ำมอกน่ะ
ฮะ
เข้าไปน่ะ
บ่ไกลหม้องสะพานไปอีกไกลไป
เข้าไปในวัดพุ่น
ฮะวัดอีก
ขี่เลยเข้าไปมันมีวัดทางทางไหนมันได้น่ะอีกน่ะ
หมู่บ้านใหญ่พุ่นน่ะ
วัดอันวัดไอ้เทศรังสีอันเด้ที่
เออ
โอ
ว่าเราอ่านป้ายอะนะ
้
เข้าไปในพุ่นเลย
บ้านบ้านใหญ่อยู่พุ่นครับมันว่า
แม่นบ้านใหญ่ทางไหน
แต่ข้างนอกก็มีสมควรแล้วอยู่หม้องสะพานนั่นน่ะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้เต็มไปหมดแล้วเดี๋ยวนี้น่ะ
เออ ผม ผมไปเล่นเหมือนนั้นครับผม
ฮะ
ฝนตกเช้าใหม่พอดีเนาะ
อ่า
น้ำบึ้มบึ้มบึ้มมาหุยโอ้ถ่ายคอนเทนต์เลยตอนเนี้ย
เห็นเห็นมองอันนั้นอันอันมองอันนั้นน้ำตกหันบ่มองที่ว่าเขาจะเห็นโฮมสเตย์น่ะ
โอ้ยนั่นน่ะล้นเลย
อันแหละเต็มเลยน่ะน่ะ
ก็ผมไปถ่ายรูปอยู่นั่นแหละผมไปยืนกอดอันไว้น้ำตาถ่ายคอนเทนต์อยู่นั่น
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันมีสองเจ้าสอง
อันนั้นเอกชน
อ่า
ก็โฮมโฮมสเตย์ฝั่งหนึ่งที่ว่าอั่นตรงข้ามกับที่เราไปติดน้ำอยู่หั้นเดะ
กระจนก็เข้ามาแล้ว
บ่อันนั้นนั่นของนั่นล่ะของหมู่บ้าน แต่ว่าอันเทิงที่ว่าเด็กน้อยไปเล่นน้ำอะน่ะอันนั้น
อ๋อ
อันนั้นเอกชน
อืม
อันนั้นก็
แต่มันมีมันมีทั้งเอกชนผู้ใดเข้าไปเฮ็ดเดี๋ยวนี้นะ
ก็ของไทบ้านนั่นล่ะแบบว่าบ้านเขาเจ้าติดริมห้วยแล้วเขาเจ้าก็เลย
เอาแล้วเขาเจ้าเฮ็ดของเขาเจ้าเอง
ของเจ้าเองอืม
มันบ่เป็น กลุ่มอันนั้นของเขาเจ้าที่เป็นกลุ่ม
ครับอันนี้ อันนี้ อันนี้ฟังกลุ่มเพิ่นเว้าอยู่ว่าคันคันสิมานอนกลุ่มนี่ต้องแจ้งเพิ่นสามมื้อ
อ๋อ
แม่น
แล้วสิมีอั่นคณะกรรมการบ้านมาทำความสะอาดหยังให้นะ
อืมแม่นเพิ่นสิมีแม่บ้านเข้าไปทำความสะอาดให้
นั่นล่ะ ครับ อันนั้นน่ะเขาอั่นของเอกชนเขาก็เฮ็ดไว้ตลอด
เขาเฮ็ดของเขาตลอดอันนั้น
อืมนั่นล่ะหม้องเอกชนน่ะเด็กน้อยไปเล่นน้ำงึดหลายพวกผมยังตกใจเอ้าป๊าดน้ำมาบักแฮงนี่เขาคือกล้าไปเล่นน่ะซั่นยายนั่นเลยว่าว่าเด็กน้อยมันก็ลงว่าซั่นเอ้า
น้ำ
มันมาผู้เดียวหนึ่งนะ
ก็นั่นล่ะพวกผมเลยอ๋อน้ำแดงบึ้มบึ้มบึ้ม <laughs> อะไรเนี่ยบ่โดดมันก็ลงอีหลีความละว่าล่ะ
ตะกี้ซุ้มแต่ตะกี้ซุ้มป้าไปเข้าโรงเรียนหันแต่น้อยหันก็ไปเล่นอยู่ล่ะมันอยู่พระลานหินหมองน้ำตกอัน
ครับ
นั่นล่ะหมองโฮมสเตย์ล่ะ
อันคันยามน้ำบ่แรงมันก็บ่ไหลแรง
แม่น
มันไหลพอแบบเล่น
มันเป็นโคตรขี้หินงามคืออย่างนี้น่ะ
ครับ
ยามมีน้ำน่ะ
แต่ว่าผมผมไปเห็นหม้องหม้องสุดพู้นน่ะ น่าน่าจะเป็นศาลตะปู่บ่อยู่เทิงพู้นน่ะ
น้ำขึ้นไป
สุดสุดเลยผมขึ้นไปสุดเลย แล้วบัดนี้อั่นเหลืออีกหน่อยหนึ่งนี่ย้านย้านเพิ่นนี่ไปอั่นเปิ้นเลิศ
น้ำตกตัวนี้มันไหลลงมาจากภูผีปอบนะ
เอาก็ยังว่าว่าแต่พูดถึงว่า
เออแม่นแม่น ผมไปพากย์ผมไปพากย์ในคลิปอยู่ว่าอั่นเพิ่นเอิ้นว่าภูผีปอบ แต่ว่าอั่น
แม่นมันมาจากภูผีปอบ
พูดอีปอบ
บัดนี้ขับรถขับรถโดยบักผีปอบ
นักสร้างคอนเทนต์บ่บ่ได้นึกว่ามันสิมีน้ำหลายวันนี้ไปเบิ่งงานอันนี้นะ งานอันผลไม้บ้านยายแหลมก็เลยเข้าไปเบิ่งวังน้ำหมอกนะเข้าไปฝนเซาใหม่ๆตอนพวกผมอยู่วังเอ่ออยู่อยู่อั่นน้ำพรเนี่ย มันเห็นฟ้าครึ้มรู้อยู่ว่าฝนตกวันนี้มันเซาเนาะพอกลับไปเพิ่มน้ำแตกบึ้มบึ้มบึ้มมาบักแฮง
บ่ทันโดนบก
ก็นั่นล่ะนั่นเด็กน้อยมันสิฟ้าวไปเล่นบ่
บัดนี้อั่นผมอั่นผมว่าสิอั่นผ่านเพิ่นนี่ผ่านอั่นผ่านหม้องอั่นต้นน้ำขึ้นไปมันสิเป็นพะลานหินใหญ่ใหญ่นะ
บ่ไปแล้วย้านมื่นอีก
ผมย้านพ่อใหญ่นี่มื่นขาหักอีก
แต่กี้น่ะ ป้าอยู่บ้านโน้นน่ะน้ำมันสิไหลลงมา มันสิไหลลงมาแม่นบ่มันสิไหลลงมาน้ำถอนแม่นบ่แต่กี้น่ะป้าน่ะเป็นน้ำถอนคือยังน้ำถอนอยู่จั่งซี้แม่นบ่แต่ฟังที่บ้านป้ายางลงไปมันสิเป็นห้วยถอนแต่บ้านป้าข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะฝนตกนี่มึงเขี่ยวเมือถ้ามึงบ่เขี่ยวเมือน่ะก็คือเมือบ่ได้
อาๆครับ โอ้น้ำมันสิ
แม่นน้ำมันขึ้นเป็นตาย้านคือหยังนี่น้ำถอนน่ะ
ลัดเข้ามา อ๋อ ยายนั่นก็เว้าอยู่แล้วว่าคันช่วงฝนตกนี่คนสิไป.